ยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่ดวงประจำวันของดูดวงโหราปัญยิ้มนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับฟังเพราะเป็นความเชื่อส่วนบุคคลไม่ได้เจาะจงผู้หนึ่งผู้ใดเป็นการพยากรณ์โดยองค์รวมนะครับการพยากรณ์ครั้งนี้เป็นการพยากรณ์โดยดูจากเลขท้ายปีพศเกิดของท่านยกเว้นผู้ที่เกิดวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดมกราคมของแต่ละปีให้ย้อนกลับไปหนึ่งเลขเช่นผู้ที่เกิดวันที่หนึ่งถึงสามสิบเอ็ดมกราคมพุทธศักราชสองพันห้าร้อยยี่สิบห้าให้ย้อนกลับไปดูเลขสี่ถ้าเข้าใจกฎกติกาแล้วรับฟังได้เลยครับ วันนี้คุณหนึ่งจะมีปัญหากับพ่อแม่ผู้ใหญ่นะครับคนที่มีอายุมากกว่าตำแหน่งสูงกว่าให้น้อยอกน้อยใจหรืออาจจะมีคำพูดเกี่ยวกับปากได้นะครับให้ระวังเรื่องการงานค้าขายงานต่างๆไว้ด้วยวันนี้จะมีปัญหาเช่นกันครับ วันนี้คุณสองจะได้ของฝากนะครับขนมของกินจากผู้ใหญ่พ่อแม่คนที่มีอายุมากกว่าหรือตำแหน่งสูงกว่าในวันนี้นะครับหรืออาจจะได้ทานข้าวร่วมกับผู้ใหญ่อย่างมีความสุขรวมถึงหน้าที่การงานค้าขายงานต่างๆก็จะผ่านไปได้ด้วยดีด้วยครับคุณสอง วันนี้คุณสามมีโอกาสเสียเงินเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายได้นะครับระวังดีๆเลยรวมถึงอารมณ์ไม่ค่อยนิ่งเครียดเหนื่อยน้อยใจกับเรื่องไม่เป็นเรื่องเรื่องที่ไม่คิดว่าจะเกิดโดยเฉพาะกับบริวารคู่รักลูกหลานบุตรหลานนะครับคนที่มีอายุน้อยกว่าที่จะเกิดปัญหาได้ในวันนี้ระวังดีๆนะครับคุณสาม วันนี้คุณสี่จะได้โชคลาภลาภปากลาภลอยลาภต่างๆได้ครับแต่ก็ให้ระวังเรื่องไม่เป็นเรื่องที่จะทำให้เกิดปัญหาได้จากคนรอบข้างโดยเฉพาะกับบริวารคนรักลูกหลานบุตรหลานคนที่มีอายุน้อยกว่าระวังเรื่องจิตใจไว้มากๆนะครับอาจจะมีเรื่องน้อยอกน้อยใจในวันนี้เช่นเดียวกันครับ วันนี้จะวุ่นวายมากๆเลยนะครับหมดแรงเหมือนมีเรื่องให้ต้องทำหลายอย่างค่อนข้างเยอะกับคนรอบข้างคนรอบตัวโดยเฉพาะเรื่องการงานค้าขายงานต่างๆที่คุณรับผิดชอบในวันนี้ครับคุณห้า วันนี้จะวุ่นวายเช่นกันนะครับคุณหกเหนื่อยแถมยังมีปัญหาเรื่องการงานค้าขายงานต่างๆด้วยนะครับกับคนรอบข้างไปหมดให้ระวังเรื่องของจิตใจดีๆอาจจะน้อยใจเอาได้ง่ายๆในวันนี้นะครับคุณหก วันนี้นะครับคุณเจตจะมีเรื่องวุ่นวายกับคนรอบข้างคนรอบกายที่จะนำปัญหามาให้คุณเจตจนทำให้คุณเจตน้อยอกน้อยใจกับเรื่องคำพูดเรื่องเกี่ยวกับปากเกี่ยวกับอาหารการกินได้ในวันนี้นะครับคุณเจต วันนี้สบายๆกับคนรอบข้างคนใกล้ตัวครับไม่ได้มีปัญหาอะไรหนักๆอาจจะมีบ้างที่ทำให้คุณแปดคิดเล็กคิดน้อยเท่านั้นเองแต่โดยรวมแล้วสบายๆครับอาจจะมีเรื่องอาหารการกินเข้ามาทำให้มีความสุขมากขึ้นด้วยซ้ำครับคุณแปด วันนี้วุ่นวายกับคนรอบข้างคนใกล้ตัวนะครับจนมีปัญหาเอาได้กับเรื่องไม่เป็นเรื่องไม่เรื่องไม่ทันตั้งตัวและแถมยังมีโอกาสเสียเงินเสียทรัพย์ของแตกหักเสียหายได้นะครับอีกทั้งยังมีเรื่องน้อยใจกับคำพูดคนรอบข้างในวันนี้ด้วยครับคุณเก้า วันนี้ยังคงวุ่นวายอยู่นะครับคุณศูนย์หมดแรงเหนื่อยกายกับคนรอบข้างคนใกล้ตัวและก็ให้ระวังเรื่องไม่เป็นเรื่องนะครับไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นไว้หน่อยเพราะอาจจะทำให้คุณศูนย์นั้นน้อยใจเอาได้ง่ายๆซึ่งเกิดแค่บางท่านเท่านั้นนะครับสำหรับคุณศูนย์ ถ้าคุณชอบให้กดถูกใจแต่ถ้าว่ามันใช่ให้กดกระดิ่งกริ๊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 งกด ซับสไครบ์ ติดตามกันไว้นะครับดูดวงโหราปัณยิ้มจะมาอัปเดตดวงรายวันเป็นประจำทุกวันนะครับขอให้คุณกดติดตามเข้าไว้แล้วเจอกันในวันพรุ่งนี้ครับขอบคุณครับ